ต้อนรับปีใหม่นะคะ เรารับสายแรกกันของปีนี้คุณเฟร้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเฟร้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ถือว่ามันยังทันไหมฮะคุณแฟรงค์
ทัน
ทันครับทันครับ
อ๋อปีใหม่ไปไหนมาคุณแฟรงค์
เออ
ไป พิษณุโลกมาครับ
อ๋อเราไปเจอเรื่องนี้ปะ
ไปเที่ยวเจอเรื่องนี้เลยพี่
โอ้ย
ว้าว โอเค มาเริ่มเรื่องแรกเลยดีกว่าต้อนรับปีใหม่เกิดอะไรขึ้นคะคุณแฟรงค์
ต้อนรับปีใหม่
โอเคก็ ตอนนั้นนะครับผมมีแผนที่จะไปบ้านแฟนที่พิษณุโลก
ค่ะ
อืม
แล้วเท่านี้ผมก็เตรียมตัวเตรียมอะไรกันที่จะไปวันที่31เลย
ครับ
โอเคผมก็นั่งรถจาก อยุธยา ไปที่พิษณุโลกใช่ไหมครับ
ครับ
จังหวะไปถึงเนี่ยในตัวอำเภอเนี้ยมันอยู่ไกลจากตัวเมืองประมาณ100 โลครับ
อืม
แล้วพอเข้าเขตในอำเภอนั้นมันต้องข้ามเขาไปอีกสักลูกหรือสองลูกกว่าจะถึงในหมู่บ้านนี้
อืม ค่ะ
ในหมู่บ้านนี้มันก็จะเป็นอยู่ตามร่องเขานะครับ
ครับ
ก็บรรยากาศก็น่ากลัวใช้ได้ครับ
อืม
แล้วจังหวะที่ผมกำลังไปกับแฟนแต่แฟนผมเป็นคนขับรถผมเป็นคนนั่งอยู่จังหวะที่ผมถึงตรงทางขึ้นเขาแล้วอยู่ดีแฟนผมก็บีบแก
อืม
แต่ว่าผมเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งเขายืนอยู่ทางขวามือผมแล้ว
ครับ
แล้วแฟนผมก็บีบแกผมก็ว่าแฟนผมว่าที่ไปบีบทำไมป้าเขาไม่ได้ขวางทางเลยเราอะไรเงี้ยผมก็บ่นๆแฟนผม แฟนผมก็ ตะโกนด่าเหมือนแบบว่าผมกลับเหมือนแบบไม่ได้บีบให้ป้าเขาบีบให้ศาล
อืม
แต่ผมอะไม่เห็นศาลตรงไหนเลยคือผมมองไม่เห็นใช่
ค่ะ
ตอนนี้พอขึ้นเขาไปจนลงเขามาสุดแล้วแล้วก็เข้าในตัวหมู่บ้านน่ะตัวหมู่บ้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นหมู่บ้านอะไรที่ใหญ่หรอกแต่ว่าหมู่บ้านเนี้ยก็จะอยู่ติดติดกันไม่มีหมู่บ้านไหนที่ห่างกันหรอก แล้วก็อยู่เขตติดเขาเลยใต้ตีนเขาอะไรประมาณเนี้ยพอผมไปถึงนั่นผมก็ลงจากรถอะไรเสร็จปุ๊บผมก็ไปทำนู่นทำนี่ธุระส่วนตัวเสร็จพอตกเย็นขึ้นมาผมก็นั่งสังสรรค์กับญาติๆของแฟน
อืม
ครับ
ประมาณ2 ทุ่ม3 ทุ่มจังหวะประมาณ3 ทุ่มครึ่งผมก็เตรียมเข้านอนกับแฟนเพราะว่าที่นั่นอ่ะ คือประมาณ3 ทุ่มคือบ้านทุกคนจะเริ่มเข้านอนปิดหมดจะไม่มีใครฉลองปีใหม่เลยผมก็งง
เอ้า
อืม
คือแบบใช่ปกติอะทุกคนจะต้องอยู่ถึงเช้าหรือเที่ยงคืนอะไรแบบเนี้ย
เออเขาดง
อืม
แต่ที่นั่น
เขาดาวหน่อย
ใช่แต่ที่นั่นไม่มีใครเข้าดาวเลยก็คือแค่แฟนก็บอกว่าเออให้เข้ามานอนนะไม่เกินอย่าเกินสัก4-5 ทุ่มนะผมก็เข้ามา ประมาณ3 ทุ่มเข้ามานอน3 ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
พอผมก็นอนกับแฟนผม กว่าจะหลับ อะไรก็ตก4 ทุ่มเออผมลืมบอกไปอย่างที่บ้านเนี่ยก็จะมี พ่อตาแม่ยายแล้วก็พี่ชาย ของแฟนที่อยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วก็แฟนผมแล้วก็ผม
ค่ะ
แล้วจังหวะที่ผมหลับไปจนประมาณเที่ยงคืนเป๊ะเลย มี
อืม
ผมได้ยินเสียงพลุเสียงปืนเสียงบรรทัดที่เขาจุดกันแล้วในระหว่างนั้นผมก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้ยินเสียงพระสวดมนต์ข้ามปีที่เขาออกจากไมค์มาตามหมู่บ้านกระจายเต็มผมก็
อืม ครับ
ค่ะ
นั่งฟังเพลินๆแต่ใจผมอะรู้สึกแบบเหมือนเป็นใจคอไม่ค่อยดีแล้วจังหวะที่ผมได้ยินอะ ผมฟังพระสวดมันเป็นเหมือนไม่ใช่สวดมนต์แบบทั่วไปอะเป็นสวดมนต์เหมือนมีภาษาอื่นมาด้วยผมก็งงผมก็ไม่ได้อะไรจังหวะนั้นผมก็จะเริ่มม้อยแหละเริ่มม้อยจะหลับไม่หลับแล้วอยู่ดีมีชายคนหนึ่ง
ครับ อา
เขาเดินมาหาผมแต่ตอนนั้นเหมือนผมฝันนะแต่ผมรู้สึกตัวเขาเดินเข้ามาเรียกผมไป ไปกินเหล้ากันเถอะ
อืม
มึงอยากกินเหล้านักไม่ใช่เหรือ
หือ
มากับกูนี่มากินเหล้าเหอะมาพยายามจะเรียกผมแต่ตอนความรู้สึกตอนนั้นผมว่าผม
อา
ไม่ได้ฝันแต่ผมรู้สึกตัวทุกอย่างแต่ว่ามันเหมือนเขาเดินมาหาผมแล้วก็พูดอยู่แต่เงี้ยมากินเหล้ากันเถอะอยากกินเหล้านักไม่ใช่เหรือ
อืม
อืม
แล้วเขาก็ค่อยๆเดินมาหาผมตามที่ผมเห็น แล้วผมก็บอกว่าผมไม่ไปหรอกครับผมกินมาแล้วอะไรเงี้ย แล้วเขาก็พูดอยู่คำเดิมไปเถอะไปกินเหล้ากันเถอะมึงอยากกินเหล้านักไม่ใช่หรือพูดอยู่แค่เนี้ย
อืม
ผมก็นึกขึ้นได้เอ้าเฮ้ยแล้วนี่ใครวะอะไรประมาณเนี้ยผมก็จะถามจะหันไปเรียกแฟนสรุปว่าตัวผมอะ แข็งทื่อเพราะผมจะพูดปากเบี้ยวพูดไม่ได้พูดได้แค่ในลำคอผมก็นึกขึ้นได้เอ้า โดนแล้วอะไรประมาณนี้คือผมเพิ่งนึกได้ว่าสงสัยโดนผีอำอะไรประมาณนี้ในใจคิดอยู่แล้ว
อา
โดนแล้วแหละแล้วคราวนี้ผมก็เลยต้อง ท่องคาถาระหว่างที่ผมท่องแบบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะไรเงี้ย คือจังหวะนั้นเขาท่องตามเลยท่องตามที่ผมพูดตามปุ๊บ
อืม
แล้วเขาก็พูดมามึงอยากกินเหล้านักไม่ใช่หรือ
เซาซีเนาะ
มากับกูนี่มา
อืม
สักพักนึงผมก็ตกใจอยู่แล้วผมก็นึกถึง
เออ
บารมี พญาครุฑบารมี ท้าวเวสสุวรรณบารมีหลวง ปู่ทวดหลวงพ่อกวยและหลวงปู่ทิมจังหวะที่ผมท่องอะอะไร
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ประมาณนี้แต่ตอนนั้นผมท่องไวนะ
ล ครับ
อ่า
ปุ๊บอยู่ดีๆเหมือนผมลืมตาจังหวะลืมตาเหมือนมีแสง ขาวๆฟึบมาแป๊บนึง แล้วผมก็ สะดุ้งแบบเหมือนหลุดมาได้ขยับตัวได้อะไรได้ผมก็ไปกอดแฟนแล้วแฟนผมก็บอกว่าโอเครู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอะไรประมาณนี้
อืมอืม
อุ๊ย
ใช่ใช่แล้วแฟนผมก็ลุกขึ้นไป จุดธูปไหว้พระแล้วก็บอกที่นั่นว่าเหมือนบอกว่าวันเนี้ยพาแฟนมานอนนะอะไรประมาณนี้ลูกลืมบอกอะไรประมาณนี้เขาก็พูดไปว่าลืมบอกว่าผมมานอนและผมเป็นคนที่ ไปนอนที่ไหนแล้วผมเป็นคนไม่ไหว้พระก่อนนอนไม่บอกไม่กล่าวอะไรเลยผมเป็นคนที่ไม่กลัวผี
ล ลืมบอกนี่คือลืมบอกใครอะ
แบบปกติ ไอ้ตามแบบต่างจะไปนอนที่ไหนหรือว่าต่างจังหวัดหรือไปนอนอะไรกลางเต็นท์เนี้ยเขาต้องแบบจุดธูปบอกก่อนใช่ไหมพี่หรือไหว้พระ
อืม
อืมเหมือน feel บอกเจ้าที่เจ้าทางอย่างนี้
อ๋อประมาณผม ใช่แต่ผมเป็นคนที่ไม่บอกและผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีอะไรประมาณนั้นครับ
อ๋อ
แล้วนี้ผมก็ไม่อะไรแล้วก็พอผ่านไปสักตี 3ผมก็นอนยังไม่หลับผมก็ยังแบบยังงงกับเรื่องนี้อยู่ว่าเฮ้ยผมฝันหรือมันเป็นเรื่องจริงวะผมก็ยังงงๆคาใจอยู่
อืม อืม
แต่ความรู้สึกว่าผมรู้สึกหมดทุกอย่างไงแล้วทางนี้ มันก็มีเสียงเดินบนหลังคา กึกกัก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 หลังคาบ้าน สักพัก ผมก็ได้ยินคำเดิมเลยอันนี้คือผมรู้สึกตัวแหละ ไปกินเหล้ากัน
อืม
มึงอยากกินเหล้านักไม่ใช่เหรออะไรประมาณเนี้ยผมก็โอ้โหขนลุกตูมจังหวะนั้นผมก็กอดแฟนผมแน่นเลยแล้วผมก็นึกเฮ้ยไม่จบไม่สิ้นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมพี่แ
อืม
อืม
ล้วเท่านี้พอผ่านไปจนเช้าผมนอนไม่หลับเลย ยันเช้าผมก็ไปบอกกับแม่ยายอะไรอย่างนี้ แล้วเท่านี้เขาก็ไปจุดธูปก็บอกเจ้าที่เจ้าทางอีกทีนึงประมาณนี้ เขาบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าผมมาขึ้นมาแล้วผมไม่ได้ไหว้ศาลตรงที่ผ่านมา
อืม
เพราะศาลนั้นน่ะ เขา ใครจะผ่านใครจะไปมันมีทางออกไปทางเข้าทางออกทางเดียวต้องข้ามเขาออกเขาทางนั้นมีเส้นเดียว
อืม
ครับ
ศาลนั้นเป็นศาลที่ชาวบ้านแถวนั้นน่ะเขานับถือกราบไหว้กันทุกวันหรือทุกปี
อืม
เป็นศาลประจำเขาเลยก็ว่าได้
ครับ
อืมอืมอืม
แล้วเท่านี้พอผ่านมากลางวัน
ค่ะ
ก็ทำธุระอะไรปุ๊บพอตกบ่าย 3แม่ยายพ่อตาก็ให้ผมไปหว่านแหทางตีนเขาเลยอยู่ติดเขาเลย ผมก็หว่านระหว่างหว่านแหจับปลาอะไรเงี้ยผมก็ต้องดำน้ำ พอผมดำไปปุ๊บผมเห็นผู้ชายคนที่ผมเห็นตอนนั้นเลยอยู่ในน้ำเลย แล้วก็มองมาทางผมผมก็แบบสะดุ้งพุ่งมาในน้ำพุ่งจากน้ำขึ้นมา
อืม
แล้วเท่านี้ผมก็ตกใจผมก็เลิก หว่านแหอะไรต่ออะไรผมก็เลยต้อง กลับมาที่บ้านต่อพอ เข้าสู่คืนที่สอง ผมก็คิดอยู่ว่าผมจะเจออีกไหม
อืม
พอผ่านปุ๊บ3 ทุ่ม 4 ทุ่มผมนอนเวลาเดิมเลยตกเป็นเวลาเที่ยงคืนเหมือนเดิมมีเสียงคนมาเรียกผม มาออกมาข้างนอกคือ ไปกินเหล้ากันอะไรประมาณนี้ผมได้ยินเหมือนเดิมเลยคำเดิมผมเอา
อืม
ผมขนลุกเลยจังหวะนั้นปุ๊บ ผมก็รีบเปิดโทรศัพท์ Google เลยค้นหาพวก คาถาต่างๆตามท่องพอผมท่องไปแล้วก็บอกเจ้าทงเจ้าที่ไปปุ๊บมันก็ผ่านไปสักพักหนึ่งยันประมาณตี 3 ตี 4
อืม
ได้ยินเสียงบนหลังคาเหมือนเดิมฮะเดินกึบกับกึบกับกึบกับ แล้วก็บอกไปกินเหล้ากันผมก็นึกถึงก็เอาไม่อยู่อะไรก็เอาไม่อยู่แหละผมก็แบบตกใจแล้วเท่านี้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อผมก็รอยันเช้าขึ้นมา ผมก็เตรียมที่จะกลับ ต่างในตัวเมือง อยุธยา แล้วเท่านี้ผมก็เตรียมข้าวเตรียมของกลับกันสักบ่ายสามบ่ายสี่ระหว่างขับรถมันต้องขึ้นเขาไปอีกขึ้นเขาเพื่อจะข้ามไปฝั่งนู้น ระหว่างขึ้นปุ๊บ ตอนก่อนจะลงอ่ะรถผมดับไปอีกรอบนึง
อืม
ดับระหว่างลงเขาเลย
ขับอยู่ระหว่างลงเขารถดับ
ตรงนี้ก็เลย ใช่รถดับเฉยเลยไม่ติดผมก็เอาละ แฟนผมมองหน้ากันแล้ว ตอนนี้แฟนผมก็จอดพักนึงผมก็เปิดดูฝากระโปรงดูอะไรต่างๆว่ารถเป็นอะไรเสียหายไหมมันก็ไม่มีอะไรเสียหายพี่เกือบชั่วโมงผมก็นั่งกะจะให้ญาติมารับอะไรประมาณนี้ แล้วอยู่ดีแฟนผมก็สตาร์ทใหม่อีกรอบนึงติดอ่ะ พอจังหวะผ่านศาลนั้นปุ๊บแฟนผมจอดเลยพอดีว่าแฟนผมเตรียมเหล้า เตรียมพวกหมู เตรียมพวกสำรับข้าวหวาน มาไว้แล้วแล้วก็ไปไหว้ที่ศาลนั้น
ค่ะ
แล้วก็เหมือนไปขอขมาว่าถ้าทำอะไรผิดไปก็ให้อภัยลูกในว่าหน้าที่นี้ด้วยอะไรประมาณนี้ครับก็ขอยกมือไหว้ขอให้ลูกเดินทางแบบปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับโอเคแล้วก็กลับโดยปกติพี่
อืม
ครับก็เรื่องประมาณนี้อ่ะพี่
อืม ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลย
รวยเพีย
กดตรงนี้นะ กดตรงนี้นะ กดด้วยนะครับ
ง
กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X